ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับพบกับผมทีละผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับซึ่งคลิปในวันนี้ที่เราจะพบกันนะฮะก็จะเป็นการ แนะนำตู้สาขาอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ ที่เป็นภายใต้แบรนด์หรือยี่ห้อที่ชื่อว่า Matrix นะฮะซึ่งตัวนี้เป็น Product of India นะครับ ก็ถ้าเกี่ยวกับ Smart Life แล้วก็ตัว Matrix Comsec นะฮะต้อง Smart Life เนี่ยเราได้รับการแต่งตั้งเป็น Distributor นะครับของ Matrix Comsec ในประเทศไทย ซึ่งสามารถติดตั้งแล้วก็ให้บริการตู้สาขาหรือว่า Solution Matrix Telecom ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัว Matrix Comsec เนี่ยเขาจะมีโดเมนของสินค้าด้วยกัน 2 โดเมนด้วยกันหลักๆนะครับ ด้านแรกก็คือด้าน Telecom นะครับ Solution นะอีกด้านนึงก็เป็น Security Solution นะฮะเลยเรียกว่า Matrix Comsec ได้เลยนะครับ ถ้าเกี่ยวกับ Matrix นะครับ Matrix เองก็เป็นSolution Provider นะฮะด้านงาน Security และงาน Telecom นะครับ ซึ่งในเนื้อหาในวันนี้ที่ผมจะพูดถึงจะเป็นเฉพาะงานด้าน Telecom เป็นหลักก่อนนะครับ ต้องบอกว่าตัว Matrix เองเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่มีฐานที่มั่นนะฮะหรือว่า ด้าน R&D ด้านการผลิตนะฮะรวมถึงสำนักงานใหญ่นะครับบุคลากรทั้งหมดเป็นชาวอินเดียทั้งหมด หรือเราอาจจะเรียกว่า Make in India ก็ได้นะครับสำหรับสินค้าตัว Matrix Comsec นะครับก็ถ้าไปดูกลุ่ม Product งานที่เป็นด้าน Telecom Solution นะฮะก็จะเป็นงานพวกตู้สาขานะครับซึ่งปัจจุบันอาจจะเรียกว่า UC แล้วนะฮะ Unified Communication นะฮะซึ่งก็จะมีหลากหลายนะฮะตั้ง PBX นะฮะหรือว่า Telecommunication หลายทุกขนาดนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือจะเป็น Media Gateway นะครับหรือว่า Voice Gateway GSM Gateway ก็ตามนะครับ กลุ่มที่ 3 ก็เป็นส่วนของ Desktop หรือว่า UC Client นะฮะ Desktop ก็เป็นเครื่อง โทรศัพท์ตั้งโต๊ะนะครับทั้งแบบ IP phone และแบบเครื่องดิจิตอลนะครับ ส่วนงาน UC ก็จะเป็นพวก softphone ที่ติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์รวมถึง Mobile Application ด้วย นะครับ ถ้าไปดู ใน range ของ งานระบบตู้สาขาของ Matrix นะฮะเขาก็จะมีตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาด ใหญ่นะครับ ซึ่งปัจจุบัน Smart Life นะฮะ เริ่มทำตลาดนะฮะหรือรวมถึง นำสินค้านี้กลับมาทำตลาดในปัจจุบันจะมีด้วยกัน 4 รุ่นหลักๆนะครับหนึ่งก็คือชื่อเต็มๆนะฮะก็มันจะเรียกว่า Eternity นะฮะ NENX นะฮะซึ่งจะรองรับ 50 IP user แล้วก็ 16 Analog นะครับส่วนถ้าเป็น Eternity PENX นะครับก็จะรองรับ 100 IP user นะครับแล้วก็ 48 Analog นะครับ แล้วก็ถัดมาก็กระโดดมาที่รุ่น Eternity GENX นะฮะก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในปัจจุบันนะรวมถึงลูกค้าบางรายอาจจะใช้มีอายุการใช้งานรุ่นนี้มามากกว่า 10 ปีขึ้นไป นะครับซึ่งปัจจุบันช่วงที่ผ่านมา Smart Life ได้ทำตลาดกับกลุ่ม ที่เป็นตลาดลูกค้าที่เป็นราชการ หรือว่าอาจจะเป็นพวกธุรกิจโรงแรมนะครับ เนื่องจากว่าตัวความเก่งของ Matrix อีกอันหนึ่งนอกจากอุปกรณ์ที่เป็นงานแบบเยอรมันเกรดนะฮะ นอกจากความคงทนแล้วก็จะมีความสามารถพวก interface ในการเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์โรงแรม ค่อนข้างเสถียรภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็ถ้า GENX ก็จะเป็น 999 IP นะฮะ user นะครับ แล้วก็สามารถรองรับ Analog ได้ 240 Analog นะครับ อันนี้คือสเปคสูงสุดนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นการ์ดที่ ใช้ในการเสียบเข้าเสียบออกได้นะครับ ถัดมาก็เป็นรุ่น MENX นะครับ ก็อยู่ที่ 512 Analog Port นะครับ แล้วก็ 2,000 IP นะครับ รุ่นใหญ่ที่สุดของเขาตัวนี้จะไม่มีรุ่นที่เป็น DC นะครับ หมายถึงไฟที่เป็น AC จะไม่มีก็จะต้องใช้ไฟที่เป็น 48 โวลต์ DC ต้องมีตัว power supply ที่เป็นสำหรับงาน PBX โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้รองรับอยู่ที่ 1,296 analog port นะครับ แล้วก็รองรับ IP ด้วย 2,000 user นะครับ ส่วนไอ้รุ่นที่เรายังไม่ได้ทำตลาด ผมจะยังไม่พูดถึงในตอนนี้นะครับ ก็คือรุ่น Spark แล้วก็ Adnan นะครับ ซึ่งเป็น server grade ละ นะครับ ถ้าไปดู product ในกลุ่มที่เป็น range ที่เป็น gateway นะครับ นะฮะก็คือ กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่ม GSM Gateway ที่เป็น Analog Port จะมีชื่อเรียกว่า Zimado นะฮะ GFX นะฮะซึ่งในปัจจุบันมีขนาด 1 พอร์ตและ 4 พอร์ตนะฮะที่เรียกว่า GFX 11 แล้วก็ 44 นะครับ ถัดมาก็เป็นพวก Voice Gateway ที่แปลงสัญญาณ VoIP ให้เป็นระบบ Analog เป็น FXO หรือ FXS ก็ตามนะครับ ก็จะมีชื่อรุ่นว่า Setu VFXTH นะครับ ถัดอีกไปรุ่นหนึ่งก็คือแปลงจากระบบดิจิตอลมาเป็น VoIP นะฮะดิจิตอลที่ยังมีให้บริการอยู่ยังมีจำหน่ายอยู่ปัจจุบันก็คือ ระบบ Primary นะฮะหรือในบ้านเราจะเรียกว่า E1 นะครับแปลง E1 เป็น VoIP นะครับชื่อว่า Setu VTEP นะฮะซึ่งมีขนาด 1 พอร์ตจนถึง 4 พอร์ตนะฮะในอุปกรณ์ที่เขามีจำหน่าย อยู่ในปัจจุบันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มของที่เป็น Desk Phone นะครับหรือว่าเครื่องโทรศัพท์ตั้งโต๊ะ นะครับก็ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น SIP Standard ก็จะชื่อตัวแรกนะฮะชื่อ Spurt 210 นะครับซึ่งเหมาะกับการใช้งานแบบ User มากกว่านะครับเป็น Back Office ต่างๆนะครับส่วนถ้าเป็น เครื่องคอนโซลนะฮะโดยมีตัว ESS ตัวพ่วงปุ่มของสำหรับใช้งานแบบ Operator ก็จะเรียกว่า Spurs VP 510 นะครับส่วนถัดมาด้านล่างเนี่ย Digital Key Phone ก็หมายถึงว่าเป็นเครื่องโทรศัพท์แบบเครื่องดิจิตอลนะ ซึ่งจะเรียกออกเสียงว่า YON 510 นะครับตัวนี้หน้าตาจะเห็นว่าจะคล้ายกับตัว 510 ที่เป็น IP แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องดิจิตอล ของเขานะครับ ซึ่งกรณีใช้ดิจิตอลนะเราจำเป็นจะต้องใช้การ์ด นะฮะไกการ์ดหรือพอร์ตที่เป็น DKP ด้วยนะถึงจะสามารถใช้งานได้ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของตัวผลิตภัณฑ์ของ Matrix เขานะครับ ก็ การที่ Smart Life กลับมาแนะนำอีกครั้งเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย อาจจะความต้องการของตลาดอาจจะต้องการยังไม่ต้องไปถึงเครื่องโทรศัพท์แบบ IP นะฮะซึ่งในตลาดอาจจะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ แต่กรณีที่เป็น TDM PBX ที่เป็น Analog PBX ที่มีความคงทน นะครับและความต้องการอาจจะไม่ได้แค่ต้องการไม่กี่พอร์ตนะการใช้งาน ไม่เยอะมากนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นอีกทางเลือกนะฮะรวมถึงกลุ่มที่เป็นตลาดโรงแรมต่างๆ ตัวนี้สามารถมีinterface ที่เป็น PMS เชื่อมกับซอฟต์แวร์ พวก PMS ซอฟต์แวร์ Microsoft Opera หรือตัวอื่นๆที่ Smart Life เคยทำ Certificate ไว้ก่อนหน้านี้แล้วได้ นะครับ ก็ยังไงก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในตลาดนะครับ แต่ว่าต้องแจ้งว่าสินค้ากลุ่ม Matrix Product เนี่ยของ Smart Life เราจะไม่ได้สต็อกสินค้านะครับ จะเป็นลักษณะสินค้าที่เป็น Pre-order แต่เรามีอะไรเก็บไว้ ในการซ่อม spare part ต่างๆ อยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็เนื้อหาในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปกับ Matrix เดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดูนะฮะ เรามี Product ที่มีอยู่แล้วนะฮะ เป็น Eternity NE นะครับ Eternity PE นะครับ แบบนี้ Eternity GE แบบนี้ที่เรามีนะครับ Eternity ME แล้วก็มี LE ก็มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันค่อนข้างใหญ่นะ แต่ค่อนข้างเอาออกสต็อกมาค่อนข้างยาก อาจจะขออนุญาตแนะนำแค่ 4 รุ่นพอ NE PE GE แล้วก็ ME ยังไงเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับ เป็นดูตัวของจริงหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ไม่ได้ว่า มีสไลด์ให้ดูอย่างเดียว มีของจริงๆให้ดูด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็เหมือนเดิมนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะฮะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ